อ่ะ เรามาซื้อกันที่คลิปสามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ตรงกับวันพระเนาะคลิปสามนะคะ ก็ <laughs> คุณสุเห็นอ่าอ่า ที่เขาขายผ้าถุงคล้ายๆคุณสุนะคะ คล้ายๆคุณสุเขาขายเขาบอกว่าโปรพิเศษนะเขาบอกว่าโปรพิเศษผ้าถุงคุณสุเลยแบบเดียวกันกับคุณสุเลยนะคะเขาว่าโปรพิเศษเขาบอกว่าขายอ่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเขาบอก ผืนละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วตกผืนเท่าไหร่คะ ก็สองร้อยห้าสิบนั่นแหละ <laughs> ขาดอยู่บาทเดียวแต่เขาบอกว่าไงคะต้องแชร์ห้าแชร์เห็นไหมคะ แชร์ห้าแชร์แชร์สองแชร์ถึงจะได้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งรู้สึกว่าโถแล้วไปแชร์ให้มันเหนื่อยทำไม เกิดคนอื่นเขาไม่อยากดูแล้วแชร์ไปแล้วเขาก็ว่าให้แชร์มาทำไมอะไรอย่างนี้นะคะเออประมาณนี้นะคะคุณสุคุณสุจะไม่บังคับใครว่าแชร์หรือไม่แชร์แต่ให้เอฟให้ทัน เพราะคุณสุไม่ได้มีเยอะไงคุณสุมีแค่อย่างกับผืนสองผืนนะคะคนซื้อทีหลังก็ไม่ได้อะค่ะคุณสุก็เฉยๆค่ะคือไม่ต้องแชร์แล้วไม่ต้องอะไร คือไม่ต้องอะไรนะคะคือตังคือตังคือตังก็ไม่ต้องโอนขอบอกอย่างเดียวว่าจองไว้นะ จบ คือคำพูดย่อมย่อมสำคัญกว่าสิ่งอื่นนะคะเขาบอกว่าเทวดาเทวดานะคะเขาลงมา อ่าเขาลงมาถาม เขาลงมาถามพระพุทธเจ้าคือเขามีข้ออ้าง กังขาใช่ไหมเทวดามีข้อ มีข้อข้องใจอ่ะข้องใจกังขาคือข้องใจข้องใจถามกันว่าเอ๊ะ เอ๊ะมนุษย์ขี้เหม็นเขาชอบเทวดาจะเรียกว่ามนุษย์ขี้เหม็นคือเขาบอกว่ามนุษย์นี่ก็คือ คือคือมีกลิ่นกายที่เหม็นค่ะ คือ คือเทวดาก็จะไม่ลงมาเวลาที่ที่ที่มีมนุษย์เยอะๆอะฮะคือลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้านะฮะ เวลามีมนุษย์เยอะๆก็คือเขาจะไม่ค่อยมากันนะคะ คือเทวดาจะมา ช่วงเวลาไหนคะ เทวดาจะมาช่วงเวลาประมาณสักเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามเลยไหมอ้าวรู้ได้ไงอันนี้เป็น คำ กล่าวว่าอ้างว่า <laughs> ตามที่ฟังมานะคะ ตามที่พระท่านเทศมานะคะ ก็คือเทวดาจะลงมาประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามอ่ะ ออกมาเพื่ออะไร เพราะว่า เพราะว่ามนุษย์หลับแล้ว ถ้าไม่หลับก็น้อยไงฮะน้อยลงกลิ่นเหม็นของกลิ่นกายมนุษย์ก็น้อยลงเทวดาก็จะมาเข้าเฝ้าเข้าเฝ้าถามปัญหาธรรมะเลยว่า เป็นอ่าสิ่งที่ข้องใจกับ กับพระศาสดาก็คือพระพุทธเจ้าเราใช่ไหมคะเวลาเหาะลงมาก็จะไม่เหาะมา ก็จะไม่เหาะมาเบื้อง เบื้องหลังนะคะ คือเบื้องหัวเบื้องเฉียงแล้วก็เบื้องหลังจะไม่เหาะมานะคะเทวดาเขาจะมาด้านหน้าด้านข้างนะคะเขาจะเข้าแค่นี้นะคะถ้างั้นก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเรามีบารมีใช่ไหม เป็นผู้มีบารมีนะจะมาเข้าเฝ้าจะมาบินบินบินยังเหาะมา <laughs> พูดว่าบินเหมือนเครื่องบินเลยยังเหาะมาบนหัวอีกนะคะไม่ได้นะคะก็เทวดาก็จะมาช่วง ตีหนึ่งตีสองนะมาถามพระพุทธเจ้านะถามเรื่องว่าเขาก็ถามกันนั่นแหละค่ะว่า คือ เขาถามกันเขาถามกันว่ามนุษย์เช่นไรที่ต้องสาธุการ ต้องสาธุด้วยนะคือ ก็คือมนุษย์แบบไหนนะมนุษย์มนุษย์แบบไหนคนแบบไหนที่ต้องสาธุด้วยนะคะอันนี้ก็มาถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเราก็ตรัสบอกว่า มนุษย์ที่มีสัจจะนะคะ <laughs> มนุษย์ที่มีสัจจะ เทวดาพึงสาธุการนะคะ เทวดาก็ต้องถามต่ออีกเนาะกังขาถามต่อว่า เอ๊ะสัจจะแบบไหนถึงต้องสาธุการนะคะเขาพระพุทธเจ้าบอกว่านะคะตรัสบอกว่า คือมนุษย์ที่มีสัจจะ คำว่าสัจจะสัจจะกับตัวเองนะคะสัจจะกับตัวเองเมื่อมีสัจจะกับตัวเองแล้วย่อมมีสัจจะกับบุคคลอื่นนะคะสมมุติว่านะคะมนุษย์บอกว่าฉันจะไม่ดื่มเหล้านะคะถ้าฉันไม่ดื่มเหล้าถ้าเขาเป็นคนที่มีสัจจะเขาก็จะไม่ดื่มนะคะฉันจะไม่ผิดลูกผิดเมียเขาเขาก็จะไม่ทำเพราะเขามีสัจจะกับตัวเองใช่ไหมคะฉันจะไม่ลักขโมยของใครเพราะฉันมีสัจจะฉันก็จะไม่ลักขโมยใช่ไหมคะฉันจะไม่อะไรนะคะ มุสาใช่ไหมคะฉันจะไม่มุสาใช่ไหมคะ ถ้ามนุษย์ตนนั้นหรือบุคคลนั้นมีสัจจะเขาก็จะไม่มุสาใช่ไหมคะแล้วถ้าเขามีสัจจะกับตัวเอง รับรองนะคะล้านเปอร์เซ็นต์เขาต้องมีสัจจะกับบุคคลอื่นใช่ไหมคะอันนี้คือพระพุทธเจ้าตรัสว่านะคะ <laughs> แต่ก็เทวดานะคะควรสาธุการกับมนุษย์เช่นนี้ก็คือมนุษย์เช่นนี้มนุษย์ที่มีสัจจะนะคะและเช่นนั้นถ้าถ้าคนไหนมีสัจจะกับเรานะคะนะคะคบได้เลยนะคะ <laughs> เขาเรียกว่าเชื่อเขาบอกว่า เขาบอกว่าบุคคลนี้ก็เชื่อ ก็เชื่อขนมจีนได้ใช่ไหมคะเออเชื่อขนมจีนได้ก็คือถ้าคนไหนมีสัจจะบอกว่าทำก็ต้องทำแต่ช้าหน่อยแล้วก็นะคะถ้าบอกว่าจองเอาไว้ให้ ตั้งไม่ให้ก็ต้องเอาไว้นะคะเพราะว่าเรามีสัจจะเนาะอันนี้สำคัญนะคะ <laughs> สำคัญนะคะแต่บางครั้งนะคะเขาบอกว่าคนเราบางครั้ง มันมันไม่มีมันก็เหมือนผิดสัจจะนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะแค่มาบอกเขาว่าช้าหน่อยนะคะ คือยังไม่มีนะคะต้องขอโทษนะคะถ้ามีเมื่อไหร่ให้มาเลยนะคะถ้าอยากได้อะไรก็เอาไปก่อนได้เลยนะรถบ้าน <laughs> คุณสุเคยไปพูดกับธนาคารนะ <laughs> มีคุณสุมีหนี้สินประมาณห้าหกล้านนะแต่ก่อนนะตอนปีเท่าไหร่คะสี่สิบนะ ปีต้มยำกุ้งใช่ไหมล้มละลาย คุณสุไปพูดกับธนาคารว่าทำยังไงก็ได้ คุณสุหอบหลักฐานที่เป็นหนี้รายจ่ายในบ้านเพราะว่าเราเป็นคือเราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมแล้วก็หอบหลักฐานที่ลูกเรียนสี่คน หนี้สินผ่อนมอเตอร์ไซค์ค่าบ้านค่าค่าน้ำค่าไฟค่าสารพัดนะเอาเอาบิลไปให้เขาดูหมดอะ แล้วรายได้เราหาได้แค่เนี้ย เราก็บอกเขาว่าทำยังไงก็ได้ที่ฉันใช้หนี้คุณได้ <laughs> ฉันทำงานคนเดียวเลี้ยงลูกสี่คนคุณทำไงก็ได้ธนาคารจะทำไงก็ได้อะนะเราจะยึดอะไรก็ได้แต่ให้ฉันได้ใช้หนี้คุณ <laughs> ก็คือก็คือคุณสุไม่ได้บอกว่าทำไงก็ได้ที่ ที่ให้ฉันอยู่ได้ไม่ใช่นะไม่ใช่ คุณสุว่าทำยังไงก็ได้ ให้ฉันใช้หนี้คุณได้ <laughs> โอ้โห เขาบอกว่าเขาเขายอมรับนะคะ ผู้อันผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงไทยเขาบอกว่าโอ้โหยอมรับผู้หญิงคนนี้คุณสุหอบเอกสารไปคนเดียวทำคนเดียว <laughs> ใช้หนี้หมดเท่าทุกวันเนี่ยอันนี้พูดถึงอดีตนะผ่านมาสิบกว่าปีแล้วล่ะ <laughs> อย่าไปนึกถึงเลยโอเคแล้วเมื่อไหร่คุณสุจะขายผ้าถุงในคลิปสามนะโอเคมาขายผ้าถุงนะคะ คุณสุได้มาทั้งหมดสิบผืนนะคะสิบผืนนะคะก็คือผืนหนึ่งก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ นะคะถ้าใครอยากซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบต้องร้อยมาเหลือผืนหนึ่งก่อน <laughs> ตอนนี้มันสิบผืนเดี๋ยวต้องขายหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะโอเคเรามาดูกันนะคะ ดูพร้อมกันนะคะคุณสุแกะเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็ต้อง ดูคุณสุจะโม้อะไรก็ฟังไปนะคะ <laughs> ฟังไปเรื่อยๆนะคะฟังกันไปเรื่อยๆโอเคตัวนี้เป็นสีอะไรเอ่ยนะคะ โอ้ อันนี้เป็นโบราณโบราณ <laughs> วันนี้สีม่วงอมเขียวนะคะอมเขียวใบไม้แก่แล้วก็หัวเถาแบบผ้าถุงโบราณโบราณเราเป็นฝ้ายเส้นเล็กๆนะคะนิ่มๆนะคะนะทอทอแน่นมากนะคะแล้วก็นิ่มๆนะคะสีเขียวหัวเป็ดนะคะตีคุ้นด้วยม่วงนะคะเป็นม่วงเข้มม่วงดอกอัญชันนะคะก็เก๋ดีนะใส่เก๋ๆแล้วก็พับลงมานะโอเคผืนแรกนะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะโอเคผืนแรกพูดตั้งนานเพิ่งขายได้ผืนเดียว <laughs> โอเค เรามาผืนที่สองกันดีกว่านะคะ อย่าว่าคุณสุนะคะคุณสุคุณสุถ้าถ้าคุณสุก็ไหลไปนะคะบางทีก็ลืมขายนะคะอย่าว่ากันนะคะ <laughs> ห้ามว่ากันนะคะโอเค โอเคตอนนี้สีอะไรคะเหลืองทองนะคะเหลืองทอง ตีนดำหัวดำนะคะ ตีนดำหัวดำเนาะ คุณสุไม่พือนะคะก็ว่าร้อยหก ร้อยหกสิบบาทเอง นิ่มๆแน่นๆนะคะ <laughs> น่าใส่เหมือนกันนะคะแต่ว่าน่าจะสวยนะคะจะออกเหลืองๆทองนะคะ นะคะ ไม่มีสะดุดนะคะ นิ่มมากนะคะนะคะทอแน่นนะคะทอแน่นนะคะรับรองนะคะ โอเคผืนที่สองแล้วผืนที่สามแล้วกันเนาะ ใครที่บอกว่าอยากได้ผืนนี้นะคะมาแล้วเนาะ มาแล้วมาแล้ว นะร้อยห้าสิบซื้อไม่ได้ต้องซื้อร้อยหกร้อย ร้อยหกสิบแล้วกันนะคะ แต่ถ้าเป็นคนคนคนที่ เนี่ยนะคะ ฟ้าน้ำทะเลนะคะ หัวเป็นเหลืองไผ่ข้างล่างเป็นเทานะคะเทาเข้มนะคะตัวนี้ตัดออกมาสวยนะคะคุณสุตัดไปแล้วตัวหนึ่งนะคะถ้าถ้าถ้าใครเห็นคุณสุใส่คุณสุใส่วันศุกร์ก่อนนั้นใช่ไหมคะโอเคร้อยหกสิบบาทนะคะขอขายร้อยหกสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเหลือรอยมันเหลือผืนเดียวก่อนแล้วก็ขาย ไปขายร้อยห้าสิบนะคะตอนนี้มันมามีพวกมีพวกนะคะอ่านะคะยังมันยังใหม่อยู่นะคะยังใหม่อยู่ <laughs> เดี๋ยวขอคลิปที่สี่นะค่อยซื้อกันต่อเนาะ